ต้มเครื่องในไก่ครับ ตับไก่นะครับ ต้มเลือด เฮ็ดกับข้าว ต้องหั่นต้องซอยครับ จั่งสิกินได้ ปรุงเครื่องอย่างดีครับแซ่บ ตับไก่เครื่องในไก่ ครับผมต้มแล้วก็ใส่กะละมังครับผม ครับคลุกเข้าไปครับ ครับ อู้หมดแล้วครับ สี่ห้าตัวครับเฮ็ดให้หมาด้วยครับผม ของหมาครับ นะครับ เป็นกิโลแล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวไปให้หมากินก่อนครับ